มด ณปภัชวาง plan แต่งงานกับทิว แฟนหนุ่มสจ๊วตสายการบินแอร์เอเชีย หันหลังให้วงการบันเทิงเดินสายไปเป็นแอร์โฮสเตสเต็มตัว สำหรับอดีตนักร้องดังยุค 90 มด ณปภัชจนอัปเดตล่าสุดความรักสุดงอมกับเพื่อนร่วมอาชีพ สจ๊วตหนุ่มสายการบินแอร์เอเชีย ทิวทันตรีมี plan งานวิวาห์เรียบร้อยแล้วปิดตำนานแม่ไม่ปลื้ม แม่แดงภารดีคุณแม่จอมหวงที่ขึ้นชื่อเรื่องสอกินแฟนหนุ่มของลูกสาวมาตลอด ล่าสุดสาวสวยคนเก่งมด ณปภัชดูโอในตำนานวงโฟร์มดขอเคลียร์คิวงานแน่นๆมาเปิดใจเรื่องความรักในรายการบันเทิงสุดแซ่บแซ่บแซ่บสตอรี่ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แบบ Exclusive ไว้ว่า กับแฟนคนล่าสุดทิวทันตรีสจ๊วตแอร์เอเชียเห็นว่าแม่ให้ผ่านแล้ว หนูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมคนนี้เขาให้ผ่าน ฮ่าฮ่าเพราะเมื่อก่อนเขาไม่เคยชอบแฟนมดเลยแต่ละคนที่ผ่านมา เมื่อก่อนเราก็มีคำถามนะว่าทำไมวะฮ่าฮ่าทำไมแม่จะเข้มเรื่องแฟนเรา แต่พอเราโตขึ้นเราเข้าใจว่าเขาเป็นแม่คนเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรที่เรามองไม่เห็นแต่เขาจะมองเห็นและมองได้ลึกกว่าเราตอนนี้เราโตแล้วเราเข้าใจในสิ่งที่แม่เป็น เราโตแล้วเข้าใจถ้าเราเป็นแม่คนเราก็คงต้องทำแบบที่แม่ทำกับเรา คิดว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้แม่แดงยอมยกธงขาวให้ทิวเป็นแฟนเราได้ คิดว่าน่าจะเป็นธรรมชาติของเขา เลยทำให้เขาเข้ากับแม่ได้ดีเพราะเขาเป็นตัวของตัวเองทิวเขาคนไม่ประดิษฐ์เป็นคนไม่เกะกอไม่วางมาดแม่เขาน่าจะชอบที่ทิวเขาเป็นคนธรรมชาติ ก็เลยน่าจะทำให้แม่ชอบก็มีความเอ็นดูมากอย่างช่วงโควิดเขาก็จะมีฝากของไปให้ทิวตลอด ทำกับข้าวมาให้แกงหม้อใหญ่เมื่อก่อนไม่เคยทำเลยแล้วแม่ก็ไม่ได้ทำกับข้าวมานานมากแล้วหัวเราะ ขนาดมดเองก็ไม่ได้กินมานานมากนานนานเขาจะเข้าครัวเขาก็ทำยกหม้อมาให้ทิวเลย เห็นว่าเริ่มวางแผนเรื่องงานแต่งเอาไว้แล้วด้วย ว่าจะแต่งงานกัน ถามว่ามีคิดไหมก็มีเพราะเราคุยกันตั้งแต่แรกที่คบกันแล้วว่า ครั้งนี้ที่เราคบกันคุยกันมันจะไปถึงไหนเราได้มองข้างหน้าด้วยกันไหมแล้วเหมือนกับว่าเป้าหมายในชีวิตเราเหมือนกัน คือไม่ได้คบเพื่อเลิกหรือว่าจะเลิกไปไหนเราคุยกันว่าเราอยากคบกันเพื่อมีอนาคตด้วยกันมี plan คิดไว้ก็มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเร่งหรืออะไรเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ก็ถ้าว่ามันถึงเวลาของมันก็เป็นเวลาของมัน